ส
สวัสดีครับอ่า
วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะ
หนูเป็นเด็กตาจะแล้วค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปเล่นเกม Roblox นะครับฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรครับพี่แป๊บ
แบบ Rainbow Friends
เล่นบนเพลงที่เล่น
Rainbow Friends นะครับ
ไป
บนเพลงชาวเอกเกิดมาเริ่มบน
โอเคเป็นยังไงเข้าไปดูกันเล
ผีแล้วก็ตาโบโบ
ไป
ย
เย
อ่ะกดออก
พี่แป๊บเข้ามาใน
นี่
map แล้วนะครับปุ๊บปั๊บก็
เล่นบนเพลง
นี่ไง
ที่เล่นบนเพลงชาวเอก
join in
อะไรกู
กลุ่มมาเล่นบนเยผีแล้วก็ตาจริงโอโบเย
เออ แบบนี้มีกล่องด้วยนะครับมีกล่องด้วยใช่ไหมลูกอ๋อ
นี่ นี่ไง นี่ไงตรงนี้คือกล่อง
อ๋อเอากล่องกล่องเขามีไว้ทำอะไรคะลูก
พอพอเราออกมาปั๊บนี่ไง
อ๋อกล่องมีไว้แอบเหรอลูก
ใช่ กล่องมีไว้แอบ
อ๋อ
กล่องไม่ได้มีไว้เล่น
อ๋อเขาเอาไว้แอบอะไรอะลูก
โอ้ไปดูดู
นี่เขาไปรวมกันแล้วเขาจะไปกันแล้วอีกเก้าวิ
ไปดูดู วุดมาแล้ว
อ๋อ
อ้าวคุณเล่นเท่าไหร่หนึ่งสองสามอ้าวพี่ฟ้าไม่ได้นั่งใกล้กันผู้ชายต้อง
โอ้โลกแปลก
นี่ดูมีคนมาหมุนป้ายเนี่ย
อ๋อหมุนป้ายลูกศรกลับไปนะครับ เพื่อไม่ให้เราเข้าไปที่สวนสนุกใช่ไหมไปอีกทางหนึ่งนี่ไงรถเปลี่ยนทางไปแล้ว
นี่มัน ใช่ แล้ว
อ๋อไปทางลึกลับเลยนะครับตอนนี้ อุ้ยมีเสียงรถเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
ไป โอ้เกือบพ่อดูปูปั๊บ
อุ้ยเพื่อน เหมือนว่าเพื่อน
อยู่ใกล้เพื่อนเลย
อุ้ยเพื่อนโดนลากไป
พ่อเพื่อนเพื่อนโดนลากไปเป็น
ปูปั๊บ
Rainbow Friends อ้าวปูปั๊บนอนคว่ำ
อุ้ย มีคนกลายเป็นเรนโบว์
พ่อที่ปูปั๊บนอนครับ
เหรอ
นอน
นี่ไง พ่อดูนะมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมก็หยิบไป
เอ้ามีคนหยิบกล่องไป แล้วกล่องหายแล้วมีคนหยิบไปครับทำไงล่ะทีนี้
เอาแล้วจ้า
เราต้องตามหากล่อง
ใช่
อ๋อเราตามหากล่องนะครับ
ไป เร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมา
นี่ไงแป๊บเจอแล้วสองกล่อง
ไปเร็วไปตามหากล่องก่อนเร็วไปเร็วโอ้ย ตอนนี้พี่ปั๊บวิ่งไปเก็บกล่องนะครับ <laughs> ปุ๊บปั๊บมุดออกจากกล่อง
ได้แล้วสองได้แล้วสาม
โอเค ไปเลยระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
เอาเพื่อนเก็บไปซะงั้น ได้แล้วสาม
เฮ้ยโอ้ยอุ้ยพี่แป๊บมีแอบกล่องด้วยนะ
นี่ไง ได้แล้วสี่
โอเค ได้แล้ว
พ่อดู
เราต้องเก็บไปไว้ไหนครับลูกเอาปุ๊บปั๊บตอนนี้เดินมุดกล่อง
พ่อดู พ่อดู
เก็บไปไว้ตรงนี้ทุกคนนี่ไงเจอแล้ว
พ่อดูปูปั๊บผี
โอเค
พ่อพ่อดู
ก่อน นี่ไง
อุ้ย
นี่ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หกหกกล่องครับ หกกล่องแล้ว
จะเจ็ดจะแปดจะเก้าจะสิบแล้ว
อุ้ยอุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยบูบูบูมานะครับเพื่อนๆ อุ้ยบูเดินผ่านไปได้อ๋อพี่แป๊บแอบในกล่องบูก็จะเดินผ่านไปใช่ไหมครับ
เกือบ
ไปเร็วรีบออกไปเร็วรีบออกไปเร็วตอนนี้บูไปแล้วรีบออกไปเร็วเฮ้ยบูออกมาเอามุดมุดมุดก่อน
พี่แป๊บ วิ่ง
<laughs> บูตัวน่ารักเชียร์เพื่อนๆ พี่แป๊บแอบอยู่ในกล่องบูมองไม่เห็น
พ่อบูบูตัวน่ารักเชียว
หาบล็อกและพาพวกเขากลับไปที่โรงละครตามลูกศรสีฟ้านะครับเราต้องหาบล็อกครบแล้วไปที่โรงละคร
นั่น อะไรอ่ะ
ปีนไปปีนไป เจอตัวอะไรไหม
คล้ายๆคือบีไปนะ
เฮ้ยนั่นอะไรเขียวๆไม่ใช่ไม่ใช่ รีบเก็บกล่องก่อนเลยรีบเก็บกล่อง
ไม่ใช่
เจนนารี่อะไร
พี่แป๊บได้ยินเสียงอะไรไหมชูดอ่ะ
โอ้
หกเจเนอรี่แปลว่า แสดงว่า
อุ๊ยตอนนี้สิบสองกล่องแล้ว
บู แสดงว่าบูฆ่า แสดงว่าบูฆ่าเพื่อนได้แล้วถ้า
อ๋อบูฆ่าได้ไปหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้ายังไม่มีป้ายขึ้นตรงนี้แสดงว่ายังไม่มีบู
พี่แป๊บ
อ๋อโอเค
ฆ่าได้
Wow.
พ่อดูพ่อดูสิ
<laughs> ปุ๊บปั๊บยังอยู่ในกล่องอยู่เลยลูก
แป๊บปุ๊บปั๊บค่อยๆกระยกกระยกไป
อืม
พอเจอบูนี่ปุ๊บปั๊บถ้าพอเจอบูก็หยุดหยุดจากกล่องเลยใช่ไหม
ตอนนี้พี่แป๊บกำลังกระดึบกระดึบไป ไปที่โรงละครตรงไหน
นี่ไงตรงนี้
อ๋อโอเคได้ไงที่วางกล่อง
ได้สิบกล่อง
ดูข้างหน้าดูข้างหลังดูข้างหน้าก่อนดูรอบๆก่อนว่ามีไหม ไม่มีไม่มี ค่อยกระดึบไปกระดึบเฮ้ยเสียงเหมือนมีคนเดินมาข้างหลังเราปะ
พี่แป๊บมันจะมาแล้ว
ไม่ใช่นะเขาจะเดินไปแล้วเดินไป เดินไปเดินไป แอบก่อน แอบอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนเราดูรอบๆก่อน
เก็บไปแล้วมันใส่ไปแล้ว
อ๋อใส่ไปแล้วได้ด้วยโอเค
ก็ก็แค่แอบแอบมีม้วนไปใส่ไง
อ๋อ อุ้ยอ๋อนั่นเพื่อนเราโอเคงั้นเราออกจากกล่องแล้วรีบวิ่งไปหาได้ดีกว่า อุ้ยบูมาบูมา
เห็นไหม ไม่เห็น
อุ้ย พี่แป๊บมุดกล่องทันเหลืออีกกี่กล่องอ่ะเหลืออีกห้ากล่องเอง
กิชิชิชิ
ห้ากล่อง
อุ้ยอุ้ยมุดมุดไว้มุดไว้ดูด้วยสิดูตามบูด้วยสิลูกดูตามบูมันไปทางไหนโอเคไปแล้วมันไปแล้ว
ทำไมมันมี เอาพี่แป๊บดู
ถ้ามันไปแล้วเราก็ออกจากกล่องมาลูก
อ้าวพ่อเหลือคนสี่คน
ค่ะรีบไปหาลูกรีบไปหา ออกจากกล่องใช่ไหมวิ่งไป กล่องเดียวเหลือกล่องเดียวครับเหลือกล่องเดียวก็ชนะแล้วครับเพื่อนๆ เหลือกล่องเดียว
ถ้ามีคนเจอแล้วเก็บก็ชนะละ
<laughs> อันนี้มุดไปกับกล่องนะครับโอ้โห
พ่อดูตัวครู
อะ ไม่ใช่ทางนี้มันทางตัน
เออ ใช่ไหมไม่มีดูรอบๆ
เดี๋ยว เพื่อนกำลังตามตูดกลับมา
เราต้องดูข้างหน้าไว้ด้วยลูกดูรอบๆ
นั่นไงบูอยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ เอ้ยใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบูมา อยู่เฉยๆก่อนไอ้บูเดินไปกันลูก เดินน้ำลายยืดไปเลยครับเพื่อนเพื่อน
หยุดให้บูไปก่อนรอก่อนรอก่อนให้มันไปไกลๆ
มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนจะตามบูไปไหน
มันไปเอ้ยมันมาแล้วบูมาเฮ้ย
พ่ พ่อ
น้ำลายยืดเลย
เมื่อกี้มันตามมาหาปุ๊บปั๊บ
ใช่ใช่ใช่ เราเดินกลับไม่ได้ลงเราไม่ตามก็ต้องตามมันไปไง
ไม่เอาไปจะเดินรอบๆไปหา
ไปหากล่อง
จะไปอีกทางนึงไม่ใช่ทางนั้น
เลี้ยวไปทางนั้นก็ได้
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียง ไหม
นี่คือกล่อง
ฮะ
กล่องแน่เลย
ใช่
เพราะว่าน่าจะเป็น
แล้วก็ว่า แต่ว่าตั้งนานแล้วว่ามันน่าจะเป็นกล่อง
ที่เป็นกล่อง ไป
เฮ้ย
จะกลัวไหม
ยังไงใกล้แล้ว
กล่องแล้วไอ้กล่องไอ้กี่ไอ้จุดฟ้าๆนี่คือกล่องนะครับใช่ไหม
อะไรพี่แป๊บ
น่าจะใช่นะ
ใช่นะ
ชี ชีชีชีมามา
เรารีบเดิน
ป๊าป๊า
รีบเดินไปรีบย่องไปโอ้โหลุ้นมากเลยครับ
เหลือตอนนี้เหลืออันเดียว
ใช่เหลืออันเดียวเอง
ใกล้แล้ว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 
เราต้องดูข้างหลังด้วยนะลูก จะได้ไปไวๆ
พอเมื่อกี้ปุ๊บปั๊บเห็นเปิดตึงตึงตึง
ซ้ายขวาเอ้ยนี่ไงเจอปุ๊บปั๊บ
แบบมาหา
<laughs> ปุ๊บปั๊บยังอยู่ในกล่องอยู่เลย
หน่วยปุ๊บปั๊บ
เออ เร็วๆเหลืออีกกล่องเดียวเราก็จะชนะแล้ว
พี่แป๊บ
อืม
อีกกล่องเดียวก็จะชนะแล้ว
ป้าปาแจ๋
อีกกล่องเดียว
เฮ้ยเหลือปุ๊บปั๊บกับแป๊บอ่ะ
โอ้ยอีกกล่องเดียวเราก็จะชนะแล้ว
ป้าปาแจ๋
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่พี่แป๊บนะครับเพราะว่าเพื่อนออกกันหมดแล้ว
ป้าดูปุ๊บปั๊บ
ครับ นะต้องดู
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช
เดิน่ใกล้กล่อง ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่เจอแล้วเจอแล้วกล่องบล็อกสุดท้าย ต้องระวังบูด้วยเย้กล่องสุดท้ายเรารีบไปที่โรงละครตรงกลางค่ะ
พี่แป๊บพ่อไปโรงละครเสร็จแล้วพ่อมา หาปุ๊บปั๊บมาใช่ไหม
ดูไหมตอนนี้พี่แป๊บมาถึงตรงกลางแล้วจะได้วางแล้ว
เย้
โอ้พี่แป๊บสามารถวางกล่องได้ครบเลยนะครับ
เอาพ่อกีจอพี่แป๊บจับทำไม
ยี่สิบสี่กล่องเลยนะลูกนะ โอ้แล้วยังไงต่อนะครับลูกครบแล้วเป็นไง
รอต่อไปก็ตัวสีเขียวต่อไปตัว
โอ้ยคราวนี้เป็นกรีน
เอาแบบนึง
คราวนี้พ่อคราวนี้ตัวบลูกับตัวกรีน
อ๋อคราวนี้เป็นบลูกับกรีนนะครับสองตัว
สองตัว คราวนี้สองตัว
พ่อ
ไป
ปุ๊บปั๊บรักพี่แป๊บมากก็เพราะว่าพี่แป๊บเก็บให้
โอ้ยค่ะ
โอ๊ย
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะครับปุ๊บปั๊บกับพี่แป๊บมา รอบนี้เป็น
จูจูจูไอจูจูจู
เป็นบลูกับกรีน
กำลังใส่กล่องอยู่นะกิน
จูนะ ใช่
เฮ้ยไหน
เย้คราวนี้กระโดดได้เอา
แม่แม่
ไปแล้วครับคราวนี้เราเก็บอะไรเมื่อกี้เก็บกล่องรอบนี้เก็บอะไรอ๋อนี่ไงฟู้ดแพ็คนะครับ
ใช่
เก็บ เมื่อกี้พ่อเหมือนเห็นถุงอยู่ข้างหลังด้วย เอาเก็บก่อนอ๋อเก็บถุงสิบห้าถุงนะครับไปที่ตรงกลางเมื่อกี้นี้เลยมาดูกันว่า
ไหน
ตอนนี้เหลือพี่แป๊บคนเดียวพี่แป๊บจะ
ถุงตรงไหนอ่ะพ่อ
ข้างหลังนี้ มาดูว่าพี่แป๊บจะจบภารกิจหรือไม่
ไม่มี
บอกไม่มี เอาใจช่วยพี่แป๊บกันนะครับว่าจะจบภารกิจหรือไม่ เร็วไปเร็วไปเร็ว
ปุ๊บปั๊บจะเล่นแบบนี้
ฝั่งนี้มีสอง
มันมีตัวสีแดงด้วยนะพ่อ
มันจะมีกรีนด้วยนะใช่ไหม
พี่เป๊ปิดกล่องด้วยปิดกล่องด้วย
สิบห้ากล่อง สิบกล่องอ่ะก็ย่อลงไปกัน ดูก่อนว่ามีไหม
เราจะเข้ามาในนี้ลูกมันที่แคบ
มันลบไปเหมือนเดิม
ประตูเข้าประตู ตอนนี้เราได้สามกล่องแล้วสามถุงแล้วนะครับ เทียบถุงที่สี่ถุงที่สี่
มัน
ปึ๊บปึ๊บส่องดูก่อน
อุ้ย
นี่ไง เสียงบู ขยับอย่าขยับเหมือนบูมันรู้เลย
ขยับขยับ
โอ้
ขยับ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 
ห้ามอยู่ใกล้กรีนะไม่งั้นเราจะตาย
เออเพราะว่ากรีมันเตะกล่องได้ใช่ไหมลูก
ใช่
เราค่อยๆเดินขึ้นไปเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
เ
เจ๊ค่ะเจ๊เจ๊เจ๊
ฮ้ย เก่ง อยู่นู่นไง
ดูก่อนว่ามีใครอยู่ไหม ลูกเก็บได้เลยลูก
ลงไป
โอ้ลุ้นมากครับเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยมาบูมาข้างหลังเมื่อกี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นนั่นไงข้างหลังแป๊บอะนั่นไงนั่นไงเมื่อกี้เมื่อกี้มาเห็นมันเดินผ่านไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆถ่ายไป
เสียงอะไร
เสียงบูเสียงบู
นี่ไงเห็นมัน
ใช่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 เสียงบูเสียงบูเดิน เหลือตั้งสิบถุงแน่เราจะไปหาถุงที่ไหนเนี่ย
อุ้ย
ได้ยินเสียง
พี่แฟบูเบอร์ไม่ออกใส่ชุดเดิม
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ใส่ชุดเดิมพี่แป๊บไม่รู้ชุดไหน
ค่อยเดินไปนะลูก เดินผ่านไปเลยครับผม โอ้ย
ปิดปาก
เอามา
มีแต่คน
ได้ไงถุงได้ไง
รู้ ไม่มีคนรัก
ถุง ไม่เจ็บนะครับเฮ้ยข้างหลังได้ป่ะใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นั่นตะเกียง
ไม่ใช่ ตอนตรงไหนเจอกล่องแล้วก็วิ่งไปเก็บ ตอนไหนเก็บกล่องเสร็จแล้วก็ มุดเข้ามาเหมือนเดิม
ผม จะไป
เฮ้ยได้ไงได้ไงเจอแล้วถุงอยู่หน้า
จะไป
นู่นไง
ถุงถุงถุง
หาอีกหาอีกตั้งหกถุงแน่
เฮ้ยเฮ้ย มาเดินน้ำลายไหลเลย
นะติดมันติดอะไรอ่ะ
โอ้ย
เอ้า แสดงว่าเขาเข้ามาดู เขาเข้ามาดูแสดงเขาเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ปึ๊บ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  วิ่งไปตรงกลางวิ่งไปตรงกลาง
ข้างหลังข้างหน้าที่ อ๋อเสียงระเบิด
เฮ้ยได้ไงได้ไงกินมาถอยถอยว้าโดนกิน <laughs> โอ
พ่อ้
น่าเสียดายเลยนะครับ
พ่อ
โดนกินจับได้นั่นเอง
พ่อ กินมันเตะกล่องได้
ใช่โดนกิน่
ใช
เตะกล่องนะครับแบบนี้ก็สนุกมากเลยนะครับแล้วก็ลุ้นดีนะครับเพื่อนๆลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับเป็นแบบอะไรนะครับพี่แป๊บเรนโบว์
Rainbow Friends
อ๋อจะมีทั้ง blue แล้วก็ green นะครับที่ว่า
มันมีหลากสีเพราะว่ามันคือ rainbow
อ๋อจะมีหลายสีหลายด่านใช่ไหมครับ
ถ้ามันอ่านคำว่า rainbow มันจะมีสีแดง
พ่อดูพ่อดูตัวปุ๊บปะ
สีส้ม สีเหลืองสีเขียวสีฟ้า
พ่อดูตัวปุ๊บ
สีม่วง สีชมพู
อ๋อถ้าเราชนะ
มีหมดทุกสี
ถ้าเราชนะมันก็จะไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ถ้าเราชนะมันก็จะมีสีอื่นต่อ
ชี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 
อ๋อโอเคโอเคครับสำหรับวันนี้เราก็
เน่
ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป
ใช่แล้วนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่